Soon she'll wake
เกม
and paint again.
นำเสนอความตาย ความเศร้าโศก และช่วง เวลาแห่งความสุขเล็กๆ
Paint a new number,
น้อยๆ ผ่าน ตัวละคร
ticking down every year.
ผ่านบรรยากาศ มันแสดงถึงงานศิลปะกับปรัชญา
One stroke,
การเล่าเรื่องที่ซับซ้อน
and every one of that age
ด้วยตัวช่วยที่เรียกว่าธีม
vanishes into nothingness.
เพราะในที่สุดแล้ว การอยู่กับความสุข ย่อมดีกว่าความเศร้าเสมอ
Every year she paints again,
ยังไงก็ตามวันพรุ่งนี้ก็จะมาถึง
and every year an expedition departs for the continent
ไม่ว่าเราจะ เลือกอยู่กับอะไรก็ตาม
with one hopeless mission. Destroy the paintress so she can never paint death.
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาวิเคราะห์ งานศิลปะใน Clair Obscur Expedition 33 ค่ะ ยุคสวยงามในเรื่องเล่าที่เศร้าหมอง บทวิเคราะห์ งานศิลปะใน Clair Obscur Expedition 33 Clair Obscur Expedition 33 2025 บนเครื่อง PlayStation 5 Clair Obscur Expedition 33 เป็น RPG จากประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนะคะ คือประเทศที่เขาโดดเด่นเรื่องศิลปะเป็นพิเศษ ทำให้เกมนี้นะคะมีงานศิลป์ที่งดงามมากๆ ประกอบกับการเล่าเรื่อง และเกมนี้นะคะใช้งานศิลปะที่เรียกว่า La Belle Époque Belle Époque หรือ La Belle Époque นะคะ ยุคสวยงามของฝรั่งเศสค่ะ เป็นศัพท์ที่ใช้เรียกในยุคสมัยของประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสและยุโรป มักอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1871 จนถึงจุดเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่ 1 ในคริสตศักราช 1914 ตรงกับสมัยสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่ 3 ซึ่งเป็นยุคที่มีความเป็นสุทัศนนิยม สันติภาพในระดับภูมิภาค ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ การขยายอาณานิคม และนวัตกรรมทางเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม ยุคสวยงาม เป็นคำจำกัดความที่เกิดขึ้นภายหลัง โดยถือเป็นยุคทองของยุโรป ภาคพื้นทวีป ซึ่งตรงกันข้ามกับความน่ากลัวของสงครามนโปเลียน และสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ยุคสวยงาม เป็นยุคสมัยที่นักประวัติศาสตร์ อาร์ อาร์ พราเมอร์ได้กล่าวไว้ว่า อารยธรรมยุโรปบรรลุอำนาจสูงสุดในการเมืองโลก และได้ทุ่มเทขยายอิทธิพลแก่ผู้คนนอกทวีปยุโรป Clair Obscur Expedition 33 ทำไมเล่าด้วยธีมของยุคสวยงาม ทั้งที่เรื่องราวมันไม่ใช่เลย La Belle Époque เป็นยุคที่โดดเด่นด้วยการมองโลกในแง่ดี การรู้ถึงความโรแมนติก สันติภาพในภูมิภาค ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ การอนุรักษ์นิยม ชาตินิยม การขยายอาณานิคม นวัตกรรม ทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม ในยุคที่ฝรั่งเศสมีวัฒนธรรมและศิลปะที่โดดเด่น แต่ Clair Obscur Expedition 33 เล่าถึงความตายที่กำลังจะมาถึง ผ่านตัวเลขที่จะกำหนดอายุของประชากรที่กำลังจะตาย และค่อยๆสูญสลายไป การเลือกในการเล่าด้วยยุคสวยงาม มันแสดงถึงความหมายในชีวิต อาจจะพูดได้ว่ามีความสุขให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิต อาจเป็นเพราะในความจริง เราต้องการความสุขมากกว่าความทุกข์ บางอย่างจะช่วยเยียวยาหัวใจที่เจ็บปวดจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น การเลือกบรรยากาศยุคสวยงาม มันก็เป็นภาพสะท้อนของการดำรงอยู่ก่อนวันพรุ่งนี้ และเมื่อเรื่องราวมาถึงบทสรุป เราจะพบว่ามันเป็นเพียงจินตภาพที่มาเอลสร้าง และต้องเลือกในการเยียวยาหัวใจของตนเอง บรรยากาศของยุคสวยงามของเมืองในเกม คือส่วนหนึ่งที่มาเอลต้องการ เกมนำเสนอความตาย ความเศร้าโศก และช่วงเวลาแห่งความสุขเล็กๆน้อยๆ ผ่านตัวละคร ผ่านบรรยากาศ มันแสดงถึงงานศิลปะกับปรัชญา การเล่าเรื่องที่ซับซ้อนด้วยตัวช่วยที่เรียกว่าธีม เพราะในที่สุดแล้ว การอยู่กับความสุขย่อมดีกว่าความเศร้าเสมอ ยังไงก็ตาม วันพรุ่งนี้ก็จะมาถึง ไม่ว่าเราจะเลือกอยู่กับอะไรก็ตาม
Even if we fail, we lay the trail for those who will come after. Right? We are Expedition 33.
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ